เอาละเออยิ้ม เสียงเออเก่ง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  พี่พี่พี่ โอ้ยพี่ โอ้ เออเออเออหูอยู่ดอกเอากราบน้องน้ำกราบน้ำกราบเออกราบน้ำกราบพี่กราบกัน เออเออ
วาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติสาคะรังเอวะเมวะ อิโตทินนังเปตานัง
เอ้ยมาอยู่มากินซะเด้ อ
สวัสดีค่ะ เช้านี้ที่บ้านเกิดนะคะ วันนี้น้องดาวนะ ได้มาที่บ้านเกิดนะคะ มา
อ่ะ
หานะคะ หลวงปู่อุดมนะคะ ซึ่งเอาป้ายช้างนะคะ ที่ท่านเลี้ยงนะคะ มา ให้ท่านที่บ้านนะคะ เพื่อนที่จำซื้อบ่ได้ค่ะ เอฟ ซี เลยพาน้องดาวมานะคะ
อ๋อดี เออ
มาบอกเพิ่นนะคะ ว่าเอาป้ายซื้อสร้างมาให้
อ่ะ ครับ
นะแขนติดตัวช้าง ค่อยๆลงมาลูกค่อยๆลง
ฮะคุณ พี่ มาพอที่ไหนกันนะ ค่อยๆลงค่อยๆฮะ ฮะ ฮะ เดี๋ยวมา อุดมสุข กับอุดมทรัพย์ ฮะเห็นไหม เห็นไหม ครับผมบน ครับ บดีเอา ประตุงประตุงดีดีเออ เอาไป ฮะ เนี่ย ดีป่ะล่ะฮะ ไป ไว้ข้างหน้าเขา ฮะ
มาลูกมา
ไป บน ลง โอ้พวกมาไล่เป็นได้หลายตัว
เออ พวกคนมีโชคมีหมานเพิ่นก็ซื้อพวกมาไล่มาใส่มาก็
ตอนนี้เรามันใส่ป้ายพอดีงามฮะ
อะไรไว้ใส่ป้ายโอ้ยเก่งเก่ง
เปลี่ยนมุมอันนี้ นั่นไหม
ไปพูดไปพูดไหม
เออ
เอาป้ายใส่ลูก
เอาอะไรนี่บน
ป้ายใดเป็นข้างไหนดอก
เอา
ฮะ
ก็มาบอกเพิ่นเด้อมื้อนี้ลูกหลานเนี่ยพ่อปู่ลูกหลานสิเอาป้ายซื้อสร้างมาติดให้ ย่านเอิ้นซื้อบ่ถูก
เอาแล้วครับบน ลุง ลุงทำไปเลยกูแม่เป็นนั่งอยู่บันไดไปรับผม ฮะ ลุง
ลูกหลานเอาป้ายซื้อสร้างมาให้เด้มื้อนี้
เอา ลุง เอา
ป้าสั่งมาให้นะเด้อ
กระเป๋านั่น
อุดมทรัพย์อุดมสุข
นี่นี่ตัวนี้ซื้ออุดมสุขนี่มาป้ายนี่
เมียไปใส่ ไปใส่
นี่อุดมสุขทั้งนี้
ไปใส่เลยเอาจับลงจับจับ
เอา
ลงดิ
แม่นนี่
จับลง
อ่า
จับ
ใส่ในมือเขาบอก เออ
หนึ่งสอง
โอ้ได้ซื้อแล้วบัดนี้ คนเอิ้นถือแล้วบัดนี้
เอา
ลาจะไป เดี๋ยวเจอกันอีกเลย
กลับลงกลับเพิ่นได้ไหมกลับก่อนเลย กลับไปเพิ่นฮะ กลับไปดิ
แล้วเจอกันที่ตรงลง อ่าดอกบัวสิฮัก
ไปมันได้ตอนนี้มันกินน้ำเยี่ยมลูกหลานเด้ออย่าป่วย หาเงินหาทองให้โชคให้มัน
โชคมัน
เรียกเบอร์ก็บอกแน่ลูกหลานจะได้มา อ่าเฮ็ดเฮียนให้ไหมบันไดก็เฮ็ดให้ไหมแล้วสีก็เฮ็ดให้ไหมแล้วเอ้า
มันได้แต่คนขึ้นง่ายคนบัดนี้
เอ้า
ก้อนห้องมันหน่อย
มันหน่อยเอ้า
อืมอันนี้มันพอดีแล้ว มันได้เฮียน
เอ้า
กักกักโอ้มือหน่อยควักบับบับบับแต่โอ้ย
เอาเออ เอิ้นเอิ้นเอิ้นควักเอิ้นควักเงินควักทองควักเข้าควักของเอ้าบ่ถูก
เออเออ
เออควักควักเออเอา เอิ้นเอิ้นเอิ้นเออควักควักของเอา เออเอา จับลง
นอนห่างห่าง
เออกลับลงกลับกลับกลับเออ
โอ้เก่งจังละ
เอาเก่งเก่งเออนั่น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 เออ
แต่ยังทันละลูก
เอ อเออนั่นเออ โอ้ดับปอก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 เลยฮะจับ
นั่งดีๆนั่งดีๆลูก นั่งรอแป๊บนึง
เออไปไหนฮะน้อง
รอแป๊บนึงก่อน
เออเออ
ทนเอา
เอา
นั่งรอ
ไปฮะ
ไปวัดต่อ
เอา
หาเงินก็โจกให้มันไปบ่พอได้ก็ให้ได้
เออเอา เอาลุกขึ้น
มันไปลูก
เอาเอากลับละก่อนก่อนจับจับจับ กลับไปดิเออกลับเออ ไอ้ เป็นบุญทุกคนเด้อเนี่ยกู เอา ขอทานนั่งได้ไหม ยกนั่ง นั่งลงเอาขึ้นลุกขึ้น นั่งขึ้นเออนั่งขึ้น ขึ้น อันนี้ยกครับขึ้น ขึ้น
เออ action เอา
ขึ้น
action
เอาดีดีออกไปออกไปยืนดี
action
ที่แม่แม่ออกไปยืน เออเอา
ออกมา
ขึ้นออกมาพี่ เฮ้ย
อยากอยากได้ก็ลูกน้อย
เจ้าอยู่พี่เจ้ายืนอยู่พี่
อยากได้ก็ลูก
เออเออเอาขึ้น ยกขึ้น ขึ้นดีดี เอาละละขึ้น ยกขึ้น เออเออสวยๆเห็นเนี่ยปะปูปะ ปะปูเอ้ยเดี๋ยวช่วยมึงขึ้น ยกขึ้นดี ขึ้นดีสวยๆแล้วละ สองขาสองขาฮึบ เอาละเออยิ้ม เสียเออเก่ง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 
เสร็จภารกิจนะคะ ตรงนี้แล้วเราก็จะไปเจอกันที่วัดนะคะ ภารกิจต่อไปนะ เราจะไป อ่าทำบุญให้คุณปู่ที่วัดนะคะ
เอา
นี่เราก็มาถึงวัดแล้วนะคะ
แต่ว่าลูกตกรถตกรา
ตกอยู่ไสอีกบ่ได้ตก
เห็นคลิปลงเลยนะ
บ่ได้ตกนั่นแต่โดนแล้ว
นี่เดี๋ยวเห็นแผลอยู่ขาอยู่อย่าง
แต่โดนแล้วตัวนั้น
โดนแล้ว โอ้นั่นคลิปออก คลิปเก่า โอ้เดี๋ยวเอากล้วยมาให้ลูก
วันวันเป็นเด้วันก่อนเนี่ย มาตั้งบนมันเด้
เด้
แมนบ่ได้เบิ่งคลิปเด้
เบิ่งเบิ่งไปเชียร์โสน่ะนะ
เออ
ประสานน่ะ
แมน
เออละเบิ่งอยู่
ออกมาก็ทักเด้อ
มาลูก
มาจะค่อยถือมา มา มา
เอาอันนั้นไปบ่
มา
เอากล้วยก็อันนั้นไปบ่
เอาเออนั่นนั่นเดี๋ยว
กล้วยก็มันแก้วมันแก้วพี่ต้องเอาไปล้างก่อนไม่ใช่ล้าง แค่ปาดไว้แล้วล่ะแต่ว่าไม่ได้ล้าง
บางดอกมันก็หนึ่งมา ฮะ มา มาเซ็ตที่เก่าอ่ะ
ลงค่อยๆลงค่อยๆค่อยๆลง
มา
ค่อยๆลูก
มา โอ้ย มือมา
เออเก่งเก่งเก่ง
มา มาเจ้า สวัสดีมา
นี่ยังมันนี่
หมูอ้วนมาแล้วนี่มันอาจารย์เห็นคือเก่าเลย ผมก็ไว้ป้อกัน บ่บ่เปล่าบ่เปล่าบ่เปล่าแล้วแต่อาจารย์
กล้วยยาง
เอาดิหมาที่กัดดากได้บ่ดิ
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวกำ โอ้ยข้าวเหนียวข้าวกำ
ข้าวเหนียวกับกำ
ข้าวเหนียวข้าวกำเลยจาน
เอา
เลย
เอาเดี๋ยว
ใส่ปาก
ใส่ปากใส่ปากเขา
เอ้ย
มาแล้วมาแล้ว
เหมือนเลยลูกเหมือนเลย
เอากราบอาจารย์ก่อนมาแล้ว มาแล้วไปขอยังอาจารย์อีกเบิดเบิด เอาพูดพูดพูด
ไปนะพุ่น
อาจารย์แต่งตัวมาเรียบร้อย
คุณกล้วยคุณคุณคุณ
มาแล้วมาแล้วครับก่อนเร็วครับ
อาจารย์มาละ มาละลูก
ครับครับครับดีๆ
เออนู่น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 
ครับ เสียง ครับ
โอ้ยยังมันคุณคักดีเนาะ
เออเอา
คุณคักดีคุณคักคุณคัก
นี่กล้วยตกปากเลย มาเอาเฮ้ย เอาจะลงเอาตาไปส่งขอบพอนะจะลงเอาลง ครับ เอา เอาลงเอาดี ครับตาพอเลย นะครับมาถือกระตาไปพอมา ไปนะ มา พอเอ้ยเอาตาเขาในหลานเด้อ มาอีกมา
เอามาอีกแล้ว
ดู ตามมาอีกแล้วเอาซอยจุมาให้เออวางไว้ปะ เออ เอากลับพอกัน กลับพอกันเออ ไปลุกขึ้น เดี๋ยวรอพักก่อน
เอาเพิ่น
ครับ
จุดอยู่บ่
จุดที่ผู้
มามามา
พอ
ตามพูดตามต่อ
พี่พี่พี่
เพิ่นอยากก่อนถึงเพิ่นอยาก
โอ้ยพี่
โอ้ยมันสิเหี่ยได้ลูกหลาน
เอ อ เอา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 อีก
โอ้ยลูกน้องสมุนกะหลาย
พี่มาเดี๋ยวนะ
พี่มาให้หลวงปู่
พี่ มาลง
ลูก
สมุนก็อยากเข้ากล้อง
กันลงกัน
โอ้ย
นั่งลงนั่งลง
ถอยแน่มุกเจ้าถอยก่อน
อย่าข้านแห้งหลายลูกมันฝุ่น
เออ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 หูอยู่ดอกเอากลับลงน้ำกลับน้ำ
เออ กราบ
กลับเออกลับลงกลับ
กราบ
พี่กลับกัน
กราบดีๆ
เออเอ
เออเออ
อ เอาถอยไป
จุดธูปจุดเทียนบ่นั่นพระเขา
เพิ่นว่าท่านอยากน้ำ
ให้พระอาจารย์อยาก
มามามา
เอ๊ะ
ดาวเข้าให้พ่อกิน
โอดบ่อยากดอกลูกหลานมาคือศีลนั่นล่ะอีพ่อเอ้ย
เอา เออ
อายุ
มื้อนี้ก็ได้คฤหาสน์ตัวมื้อนี้เขา
คู่เบิ่งเห็นไปเรื่อยๆแน่
สิมาเฮ็ดมาทำให้แล้ว
เออเล่าแน่เล่า
เอา
มาจับจูเห็นบ่ล่ะไปเขาความฝันนี่น้องฟ้างน้องเฟิร์น อยู่สารคาม
มาจุดจุดเฮ็ดเทียนให้
เอา
จุดธูปจุดเทียนแล้วกลับไปไว้ให้พ่อ
เอา ทิ้งเขา เอา
ใจหยาดน้ำเด้อ
ครับ เอาหนึ่ง
ยะถาวาริวหาปูราปริปุเรนติสาคารังเอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกัปปติ
พ่อเอ้ยมาอยู่ไม่กินซะเด้อบัดนี้เอิ้นพ่อพร้อม
ตังปิตังตุมหังกิเมวะสมิจโต
เอ อเอาเอา
สัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยะถา
ครับเอ อบัดนี้ เอา
มณิโชติระโส ยะถา
เอา
วิ ปัจจันตุสัพพะโรโควินาศตุมาเตภวัต
เอา
ตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนา สนิจังวุธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏ
เอา
ติอายุวันโนสุขังอาลังภวตุสัพพมังคลัง
เอา เอาครับ
ตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโส
เอา เอาบาด
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก
เอา
สัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโส
เอา
ภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรัก ตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภวันตุเต
เอา
ง่วงยัง
นั่งบนไปไหนเอ้าเพื่อนกับหมาแล้วมึง
เอออันนี้ตอกไหมอันนี้มันเออ
เออ
ไหมอืม
อ้าวมันไปห้องอยู่ศาลาพุ่นละ
ไปที่เราเจ้าเอาเขาใส่ที่นี่ไปใส่บาตรคนที่สาดไป
เอาเลยคนมาก
คนมัน แคนตาลูปมา
เอาไปแล้วแกงไก่ก็จำจุ
สวนเก็บสวนกินตั้งไงปลูกแคนตาลูป
จำจุก็เฮ็ดเป็นแพ็คมาเลยง่ายดี
อันนี้ไว้นี่เลยบ่ เอาไปใส่รถขึ้น
มาเฮ็ดตามที่คิด
เออสิไป
ง่าย
ไปเด้อ
บ่พ่อใหญ่เสริม มากกว่าเนาะ
พอไป
กินนี่ละเดี๋ยวก็ได้หัวแล้ว
ลาเบิ้ง เบิ้ง เบิ้งขาพ่อเป็นลาถืออันนี้ไปนำเด้อ
มื้อนี้ละหลานสิไปใส่
มันขึ้นไปบ่ได้
ละ ถือสายสิญจน์ไปนำ
ก็อย่าเถียงกับพญาได้อย่าขึ้นไปได้ หืม หืม
อะอะโอ้ย
โอ้ย
โอ้ย กินเขาเด้
ลูกกับพ่อลูก
ไปกินเขาโอ้ยพูดพูด
ขับพี่วัดเพิ่นตัวมาก
เดี๋ยว
อืมให้ย่าขึ้นไปแล้วย่าขึ้นไปแล้ว
เอา
ยังหน่วยยัง
แต่ ไม่หล่อนหน่อย
เล่น อีนางมันเอามาแจกคนเขา
เอา
อืม
จับมาไผว่าสิจับ จับรถเนาะเออ จะเป็นน้ำมันเขา อ่ะเสียวไปตะบ้านมันเขาเอามันมาพี่ดอกเขาแล้วนะจับเอา เออ ไป แล้วใส่บาตรได้พอแล้ว เออ ไป ไป ยกขึ้น ขาขึ้นเอายกขึ้น นี่ยกขึ้นเออยกขึ้น เออ ยกขึ้น ยกขาขึ้นหน่อยยกขาขึ้น เฮ้ยกขาขึ้นเออยกขาขึ้น เออโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยตกมา
โอ้โอ้โอ้
ไปกลับบ้านมา เอา ตกตกเจ็บพอดี จับพอดี เอาเอาเจ็บ ไอ้ไม่เอาไปไว้เอา
นะ
เอา
นะ
ทูเออแม่ไว้ เออ มันบ่มีเขานั่นน่ะ
หมดแล้ว
มันน่ะ
ใส่บาตรได้ไหม ไปขึ้นรถขึ้นรถ
นะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันเข้ามาเยอะๆนะคะ เอฟ ซี แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็สวัสดีค่ะ